เอาละครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel วันนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio ยังเหลือ EP ที่ 40 ที่เรายังไม่ได้ทำการ reaction เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดให้ตามคำขอของน้องๆ หลายๆ คนนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้นั้นผมอาจจะไม่ได้มีการสรุปเนื้อเรื่องตอนท้ายให้ทุกคนได้ฟังฮะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะต้องมีการไปพากย์แข่ง ดังนั้นก็เลยมีเวลาไม่เยอะรีบมาทำ reaction แล้วก็รีบลงให้ทุกคนได้ดูกันก่อน โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel ไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย Skibidi Toilet by DaFuqBoom แต่ว่านี่คือช่อง dom studio เอาวะ Titan Speaker Man กับ Titan Pencil Woman กับกองทัพหมาพิษบู เอาวะ พี่ใหญ่หัวทีวีมา Titan TV Man เชด ก็มาดิครับอู้ยโคตรเยอะ เลยตัวนี้มันแบบเป็นบอสเหรอ เป็นเหมือนเป็นตัวหัวหน้า เอาวะ3 ต่อ 10ก็ยังไหว3 ต่อ 100ก็มาเถอะครับ มาดี มาดี เอาวะ มาดูว่า3 titan จะสามารถกำราบ ไอกองทัพหมาพิษบูเป็นร้อยได้หรือเปล่า ยังไง เราก็จะต่อย เอาวะส่งต่อให้กับเพนซิล วูแมน เหมือนคราวที่แล้ว มันแขนจะขาดไปข้างปะหรือว่าแค่แบบ อุ้ยเราใช้ดินสอเอ้ยเราใช้ยางลบ พลังยางลบลบได้ทุกสิ่ง ยืมขวานหน่อยได้ไหม เดี๋ยวนะโดกันแบบดื้อๆอย่างนี้เลยนะเอาดิวะเอาดิวะ ขวานนี่เป็นของ Titan Speaker Man ไม่ใช่หรอ โอ้ยตัวบอสมันแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะ คือยิงรัวมากเอาเว้ยมาวะ Titan camera man 3ไม่พอขอ4เลยแล้วกัน เชดเอาดิวะ พาดมากกลางอกพ่นไปหนึ่งที เอาเรื่องแต่ตายังเป็นตาแดงอยู่นะเหมือนคราวที่แล้วจะโดนสะกดจิตแต่เหมือนจะสะกดจิตไม่ได้หรือเปล่า ยังไง โอ้ยจับแบบไม่ต้องมองด้วย อย่างเท่อะ มาปะล่ะ ก็มาปะล่ะ เดือดจัด มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้อะไรสักอย่าง เอาวะ เฮ้ยห้าไปเลยห้าไปเลย โอ้ยนี่มันห้าจตุเทพ Titan Drill Man มาอีกหนึ่ง โอ้นี่คือการรวม titan ทั้งหมดเลยป่ะเหลือแค่ clock man นะ โอ้โห ยังโกรธอยู่เกรี้ยวกราดเหลือเกิน ฉันขอสาบานเลยว่าจุดนี้ไม่น่ามีสมองเหลือแม้แต่เซลล์เดียว ก็ชีฟมันไม่ได้อยู่ข้างในแล้วอ่ะ เฮ้ยกลางรอบมาเรีย เอาวะ Titan Pencil Woman เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไอ้นี่เหรอมังกร <laughs> อู้ อย่าบอก เสียงนาฬิกา ใช่ไหม ไอ้ พยายามมองอยู่ว่าใช่หรือเปล่า มาว่ะ Titan Clockman โอ้โหดูทำหน้า พวกแกไม่รอดแน่คราวนี้ เอาเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อนเถอะเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อน มาอย่างเท่ <laughs> หยุดเวลาไปหนึ่งที คลั่งเหลือเกิน เฮ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น มีแวบๆฉันขอสั่ง ให้แกสงบสติอารมณ์ลง ทำดาวโบ เฮ้ย นอกจากหยุดเวลาแล้วยังสะกดจิตได้ด้วยเหรอ เกินเบอร์ไปมาก เกินเบอร์ไปมาก เฮ้ย Titan Cameraman ตากลับมาเป็นสีฟ้าละ ได้เวลาจบเรื่องนี้ละ เอาวะ ตอนนี้คือ titan 6ตัวรวมอยู่ด้วยกัน เฮ้ยคืนขวาแล้วเหรอนึกว่าจะโด โอ้ยอย่างเท่
Don't worry, Jimmy.
ไม่ต้องห่วงนะจิ มมี่หลังจากที่นายได้
After you eat lunch,
ออกมาแล้ว
they won't be able to hack you unless they kill you directly.
พ วกมันจะไม่สามารถควบคุมนายได้อีกเว้นแต่ฆ่านาย ทิ้ง
All right, here we go.
เอาละ เราไปลุยกันเลย จิมมี่ก็คือ G-Man นั่นแหละ 99.9 และ 100% มาว่ะ จะได้เห็นทางด้านของ G-Man Apocalypse สักที รอมานาน รอมาอย่างเนิ่นนาน หน้าตาจะเป็นยังไงอ่ะ นี่คือ G-Man โอ้ย ตาสีฟ้าด้วย เซติส แขนด้วยไปแล้วจาก EP ก่อน ตุ๊ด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  มาแล้วว่ะ นี่จะบอกว่ามือ G-Man นะ จริงปะเนี่ย ไอ้พวกสารเอว เอาแล้วไง โอ้ my god นี่คือ G-Man ร่างใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ มันใหญ่กว่าแบบเบฟาฐานของพวก Skibidi อีกนะ โอ้แล้วดูดาบมันดิ เกินเบอร์ไปมาก เฮ้ย จริงปะเนี่ย โอ้ my god เฮ้ยใหญ่เกิน ใหญ่เกินไปหรือเปล่าเอาว่ากางโร่ไว้ก่อน ใช่ไหมอย่าบอกว่าจบ ยัง มีเสียงอยู่อู้ โคตรเท่ เหมือนรถไฟปูนๆเลยอะล้อเมื่อกี้ เฮ้ย ตัวใหญ่มากอะ What จริงปะเนี่ยโอ้โหดูดาบมันดิ คือ titan มันแบบตัวกระจิ๋วหลิวเลยอะ นั่นมัน G-Man เหรอ ตัวแม่งโคตรใหญ่ ว่าแต่ทำไมมันถึงไม่โจมตีเราล่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมกัน ศูนย์บัญชาการพวกมันจะบุกไปที่ศูนย์บัญชาการ
He's going for the headquarters. We're using our own tactic against us.
พวกมันจะใช้แผนของพวกเรามาจัดการพวกเราเอง
By wiping out all the
ถ้าศูนย์บัญชาการของพวกเราถูก ทำลาย
no place to retreat or receive upgrades.
มันก็จะไม่มีที่ให้เราได้หลบซ่อนหรืออัปเกรดร่างกาย
Don't care. He's ignoring us because he knows we'll have to chase him anyway.
มันไม่สนใจพวกเราด้วยซ้ำ เพราะพวกมันรู้ดีว่ายังไงเราก็ต้องตามมันไป เอา วะ
I don't know how,
ฉันไม่รู้นะว่าต้องทำ ยังไงแต่
but we have to stop it.
ตอนนี้เราต้องหยุดพวกมันให้ได้
Now!
เอาเว้ย โอ้ยแม่งจบโคตรมัน แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ Skibidi Toilet EP ที่ 40 จากช่องคุณ dom studio ต้องบอกเลยว่าเป็น EP ที่โคตรเดือดและโคตรมันฮะ ตอนนี้มหา titan ทั้ง 6 คนได้มารวมตัวกันเป็นที่เรียบร้อยเพื่อจัดการพวก Skibidi Toilet แต่ว่าพวกโถส้วมก็มี G-Man Apocalypse ที่ตอนนี้มีการปลดปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย บอกเลยว่าร่างใหญ่เบิ้ม ไม่รู้ว่ามหา titan ทั้ง 6 คนจะทำการต่อกรยังไงฮะ และอย่างที่บอกไปว่าในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้สรุปเนื้อเรื่องในตอนนี้ทั้งหมดให้ทุกคนได้ดูฮะ ดังนั้นเพื่อนๆมีทฤษฎีหรือมีข้อมูลอะไร สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนั่นเองฮะ ตอนต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราคงจะต้องมารอติดตามชมของคุณ dom studio แต่บอกเลยว่ามันมากๆเลยนั่นเองฮะ เอาละฮะคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ